แล้วก็หวังว่า ในในปีนี้ปีที่จะเกิดประชาคมอาเซียนขึ้นมาจะเป็นปีที่ผลักดันให้เรา ช่วยกันคิดถึงแนวทางถึงยุทธศาสตร์ที่เราจะทำให้สมาพันธ์มีบทบาทอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับครับ ผมคิดว่าถ้าอาจจะเริ่มต้นเช้าวันนี้ด้วยทุกท่านแนะนำตัวเองเร็วๆสักรอบหนึ่งดีไหมครับเพราะว่าหลายท่านก็อาจจะ ไม่
ประเทศไทยนะครับ
ผมบัญญัติ นพดลใจ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคประเทศไทยครับ
ผมกวีพงศ์ ปัจจนสุขสาคร เหรัญญิกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย
ครับผมอนันต์ นิลมานนท์ครับนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยครับ
ครับก็รู้จักหน้าตากันมากขึ้นแล้วนะครับหลายคนก็รู้จักกันมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่า นะครับ
มัตินะฮะแล้วคราวนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับที่ประชุมนะว่าจะแต่งตั้งใครเป็นที่ปรึกษาเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อน งานสมาพันธ์นะครับ
มานสุตโต คุณบัญญัติทัศนียเวชคุณสำเริงคำประภู คุณชุติมาบูรณ รัชดาคุณสุวัฒน์ทองธนากุลคุณกวีจงกิจถาวร
ผมก็เป็นอดีตนายกสมาคมนักข่าวเป็นประธาน
ครับ มีความเห็นอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับเรื่องที่ปรึกษา
ก็ในส่วนอื่นๆก็คือในเรื่องที่ปรึกษาคงจะมอบให้ท่านประธานแต่งตั้งเองแล้วกันนะเป็นสิทธิของท่านประธานแล้วกัน
ครับอาจจะคงไว้จะเพิ่มจะคงไว้ก่อนยี่สิบคนเดิมก่อนแล้วกันจะมีเปลี่ยนแปลงใครไหมครับ
แต่ลำดับที่ห้าลุงไพฑูรย์เสียชีวิต
ครับ
ใช่ มีภาระหน้าที่แต่ละสมาคมนะฮะมีภาระหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็อยากจะฝากว่าให้สมาคมที่คิดว่าเป็นสมาคมใหญ่เนี่ยก็ช่วยเหลือหรือสนับสนุนหรืออะไรอย่างเงี้ยมาให้คำปรึกษาคำชี้แนะต่างๆกับสมาคมที่ว่าเล็กกว่าหรือน้องๆกว่าอะไรประมาณนี้นะครับบทบาทหน้าที่ของแต่ละสมาคมเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ
ก็มีความ ช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะฮะแล้วแต่ว่าผมผมผมมองถึงถึงว่าเนี่ยเรื่องเรื่องอาเซียนปัจจุบันนะครับเราเข้าสู่อาเซียนผมผมอยากจะให้ให้ความสำคัญตามตามที่ใน agenda นี้มีนะครับ เพราะว่าผมถือว่าไอ้ ปัจจุบันในในวงการสื่อมันมันมันเชื่อมถึงกันเยอะ เราอยากจะให้ให้ความสำคัญกับการเรื่องนี้ มากมากที่สุดเป็นมากที่สุดของอันนี้ฮะแต่ในส่วนของอื่น
ห้าสิบปีทั้งนั้นเลยไม่ใช่น้อยๆอย่างพวกเราเนี่ยสมาคมก่อตั้งผมเพิ่งเกิดสามปีเองสมาคมผมอย่างเงี้ยนะผมก็มาสานต่อจากจากผู้ใหญ่ที่ทำกันไว้อะไรกันไว้ประมาณนี้ให้ให้ให้องค์กรเนี่ยอยู่กันได้แล้วก็อยู่กันต่อไปโดยการร่วมมือและช่วยเหลือจากสมาคมใหญ่ๆในในในประเทศไทยเราเนี่ยสมาคมหลักๆกันนะครับก็ฝากท่านประธานก็มีประมาณนี้ครับความสามัคคีสำคัญที่สุดนะครับขอบคุณ
กว่าจะขยับเอาแบ่งเวลาเจียดเวลาให้สมาพันธ์ก็มันจะน้อย ดังนั้นถ้ายุทธศาสตร์เรามันกว้างไปเนี่ยมันก็จะไม่ชัด ดังนั้นถ้าที่ปรึกษาทราบแล้วว่าใครเป็นที่ปรึกษาแล้วเราเชิญมาประชุมครั้งหนึ่งแล้วกำหนดให้ชัดนะเดินไปตามเป้าเป้าไม่ต้องเยอะฮะแล้วก็หลอมรวมจากทั้งภูมิภาคจากส่วนกลางเนี่ยให้มันเดินไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย
เอาหลักๆนะ
อ่ามัน
ที่มันต้องสอดคล้องกันด้วยนะครับ แต่เรื่องเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าถ้าถ้าถามผมผมคิดว่ามันก็มันควรจะเป็นเรื่องที่สมาพันธ์ควรจะมีส่วน ร่วมกันผลักดันให้เกิดขึ้นได้ นะครับเพราะว่านี่เป็นการพูดถึงบทบาทของสื่ออย่างแท้จริงในการรายงานข่าวไม่ใช่เรื่องอาชญากรรมอย่างเดียวนะครับผมคิดว่ามันควรจะ ให้ความสำคัญของการเป็น ร่วมใหญ่ในการที่จะ เป็นตัวแทนขององค์กรสื่อทั้งหลายในการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยผมคิดว่าครั้งหนึ่ง ในของที่ประชุมสมาพันธ์ครั้งต่อไปนะครับเพื่อที่จะ หารือร่วมกับที่ปรึกษาเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์นี้ด้วย ครับมีใครมีความเห็นเพิ่มเติมไหมครับ
สักสองสัปดาห์คงพอนะ
ได้ไหมครับ
เพราะว่ามันจะได้ไวแล้วก็ระดมความคิดเห็นไปเลยแล้วก็พอเข้าระบบเสร็จเรียบร้อย เราก็เป็นหนึ่งเดือนต่อไปได้เลยหรืออาจจะยืดไปเดือนกว่าก็ได้ให้เข้าไประบบ
วันนี้วันพุธ
ยี่สิบเจ็ดได้ไหม
วันนี้
ความพร้อมของทุกท่านด้วยนะ
ครับ
ครับ
ก็กำหนดตอนนี้เลยก็ได้ไหมครับ
กำหนดได้นะเนี่ยเพราะว่าสมาคมมันมีสี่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 คนอยู่แล้วสมาคมเรา
สมมติ อ่า
ครับ
ก็ต้องว่างสักคนหนึ่งท่านหนึ่ง
สมมติว่า สมมติว่าถ้าถ้าเรากำหนดว่าประชุมครั้งต่อไปเนี่ย
ครับ
เราคุยเรื่องหลักเรื่องเดียวเลยยุทธศาสตร์นะครับเรื่องอื่นนี่ก็เป็นเรื่องปลีกย่อยไปเนี่ยแล้วก็เลื่อนให้เร็วขึ้นเป็นอีกสักสมมติสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์ไม่ต้องถึงหนึ่งเดือนนะ
ครับ
ที่ที่ประชุมเห็นด้วยไหมครับแล้วก็คุยอยากและฝากเป็นการบ้านให้ทุกท่านช่วยกลับไปหารือกับเพื่อนๆของสมาคมแต่ละท่านด้วยนะครับว่าถ้ายุทธศาสตร์เราอย่างเงี้ย
เวลาเขามาเยือนเมืองไทยเขาจะมีธีมของเขามาอย่างจีนล่าสุดเนี่ยก็มาดูทางสายไหมทางบกทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยของเวียดนามก็เชื่อว่าจะเป็นยุทธศาสตร์อย่างนี้ทั้งหมดนะเพราะเวลาเขามาแล้วเขาต้องได้อะไรกลับกลับไปด้วยเพื่อรายงานสมาคมรายงานรัฐบาลเขา ครับ องค์กรสื่อปีนี้
เป็นเป็นนักข่าวของของจีนนี่เป็นส่วนไหนครับของจีน ก็เป็นส่วนสมาคมของสื่อมวลชนแห่งชาติจีนครับ ว่ามันสำคัญมากในแง่ของการกำหนดทิศทางการเมืองต่อไป
เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ
มันมีข้าวด้วยเหรอ ได้ได้ได้ประชุมครั้งแรกใช่ไหมคึกคักหน่อยใช่ไหม
ไม่ไม่เรื่องจ่ายตังค์